ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพาแนะนำวิธีการเผาถ่านไม้สดนะครับ ครับ สดไม่สดนะครับ กับ by at Tikmak นะครับ ช่องนี้มีสาระครับ เพราะว่าไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลในการทำงานนะครับ สดไม่สดดูนะครับว่าผมเป็นไม้สดจริง ๆ นะครับ ว่านี่ยังเขียว นะครับ ดูกันดีๆนะครับ
เช้าเจอกัน
เนี่ยครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ อันนี้เป็นไม้สแกนะครับ เพราะว่าผมเผาถ่านเล่นๆทุกวันนะครับ เป็นไม้สดเนี่ยครับ ใบยังเขียวอยู่เลยนะครับนี่ครับ ก็มาเผาโดยวิธีการกระบวนการอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่ามีวิธีการในการเผาไหนผมจะแอบให้ดูเทคนิคนิดๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครจับได้ช่วยคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่า ผมมีวิธีการเผาแบบไหนนะครับ แล้วเผาไม้สดจริง ๆ นะครับนี่ครับ นี่คือไม้สดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจับใบให้ดูนะครับ นี่คือใบสดสดต้นสดสดคือต้นสแกนะครับ วันนี้ผมตัดมาแล้วผมก็เผานะครับ แล้วถ่านเดี๋ยวจะมีอัปเดตตอนเช้าอีกนะครับแต่ว่ากองที่ไม้ที่ผมตั้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมเผาอย่างนี้ทุกวันนะครับ ด้วยการเรียนรู้นะครับนะครับ เผาอย่างไง ใครอยากรู้ก็มาลองได้นะครับ ผมตัดปุ๊บผมเผาเลยได้เลยนะครับว่าไม่แน่นอนนะครับ ไม่แน่นอน มีเท่าไหร่ก็ไหม้หมดนะครับนี่ครับ ไม้ผมก็มีกับทุกวันนะครับถ้าอยากใครอยากรู้ ใครอยากเห็นก็ไปดูในเฟซในไลฟ์ได้ครับ ชื่อ Tikmak นะครับครับ ไปดูได้นะครับ เพราะว่าผมก็บางทีลงมั่งไม่ลงมั่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้แล้วมีสาระ อยากลองเอาไปใช้และปฏิบัติครับ มือใหม่นะครับ ผมจะสอนวิธีในการจุดนะครับ วิธีนี้เป็นผมเชื่อมั่นได้เลยว่า เป็นการจุดไฟที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปเรียนลูกเสือหรอกครับ เพราะว่าลูกเสือเนี่ยก็เท่าที่เห็นนะจบมานะครับ จุดไฟไม่ติดกันทั้งนั้นแหละครับ ลูกเสืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ แต่วิธีผมนี่ผมมั่นใจว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จัดไปเพื่อน
ทำตามวิธีผมนะครับ ไม้สดก็ไหม้หมดครับ
จัดไปเพื่อน
มีเป็นตันก็ไหม้หมดนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ไม้สดๆครับ ใหม่เบิร์ดครับใหม่เบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ